แก่แล้วเนี่ยมันเคี้ยวอะไรไม่ค่อยไหวจริงๆนะ ไก่บ้านครับมันเหนียว เลยเอามาเคี่ยว นะเล่นเป็นชั่วโมงเลย <laughs> ใช้ไฟเบาๆนะครับทำอะไรอย่างอื่นไปเรื่อยเลยนะครับรอให้ไก่ยุ่ยซะก่อนเอาละใช้ได้ เตรียมเครื่องมีอะไรบ้างครับคั่วกลิ้งไก่บ้านเนี่ย มะกรูดซอย กระชายซอย เนี่ยพริกแดงเนี่ยใช้พริกขี้หนูนะเผ็ดหน่อยชอบ นะครับน้ำมันมะพร้าวนี่ของโปรด นะครับหอมแดงซอยนะฮะเจียวให้เหลืองหอมเลย นี่เป็นสูตรพิเศษค้นพบโดยอัตโนมัติ เนี่ยน้ำปลาเหยาะสักนิดหนึ่ง นะแล้วพริกเผ็ดๆสักสองช้อนใหญ่ๆคนเร็วคนเดี๋ยวไหม้อ้าวครับ นะคนผัดพริกให้หอมพอหอมเสร็จแล้วก็เอา ไก่ที่เราตุ๋นหรือต้มไว้จนเปื่อยเนี่ยนะ เอามาคั่วเลย นะคั่วคลุกเคล้าให้ทั่ว นะไก่มันสุกแล้วพริกก็หอมแล้วเติมน้ำนิดหน่อยนะคลุกคลิกคลุกคลิก ปรุงรสนิดนึงไม่มากนะครับเพราะตอนตุ๋นไก่นั้นปรุงไปบ้างแล้ว นะซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำปลาไม่ใส่นะใส่กระชายซอย ใส่พริกขี้หนูบุบๆซะหน่อยเนี่ยชอบเผ็ดๆก็เอาพริกขี้หนูหรือใครจะเอาพริกชี้ฟ้าแดง นะครับมาหั่นซอยก็ได้ เนี่ยใส่ใบมะกรูดไปเลย นะครับไฟยังแรงอยู่ก็ คนคลุกเคล้ากันให้ทั่ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับลงจานได้เลยครับ ก็สวยร้อนๆนะ นะขยำ โอ้สุดยอดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ